ลัดไปหอดกันเจริญไปปั๊บรถติ
สวัสดีค่ะหาลอกก่อนจ้า
บ่ไก่ยังเม็ดที่ตุ้ย
ไปตลาดในเมืองก่อนจ้า
อันเฮาไปงวดก้อนนี่ไก่ได้ล่ะ
ไปโลตัสจ้ะพี่น้อง
เอาเขาออกนอกเมือง
ที่พาไปเที่ยวโลตัสค่ะ
อันเมื่อวานนี่ออกนอกเมืองแม่นบ่
บัว เขาผ่านวารินไปเลย
ตลาดสีหยังวัน
มันก็เลยไก่
เจริญศรี
อ๋อตลาดตะเลินชี
ไก่เด้ของหวานเนี่ย
ตลาดเจริญศรีวันว่า
แต่ว่าบ่ไก่จังเม็ด
พอดอกไปโลตัสจะโสจ้ะ พอไปดอกอุบลเมื่อยแล้ว
มันบ่ไกลจากกันวาริน
ขับรถจะม้วนเดียวกะฮอด101บ่ฮอดดอก101ไว้กว่านั้นมันบ่ไกล
ถ้ามาวนอุ้มเผิงน่ะ
อุบลชั่วโมงหนึ่ง
มันไกล ประมาณ10 14 15
หาเลาะคือเก่าจ้าบ่มีเวียก บ้านหยังบัดตะเตา อันนี้วัดบ่ตุ้ยสถาน
อันนี้บ้านเจ้าบ้านพัก
ปฏิบัติธรรม แม่นบ่
อ๋อ
เลยมาแล้วบ่
เออ
มาไปแฮง
อันนี้บ้านไร่
นั่นหนากัน
ไร่
ไปโรงเรียนเอกวัน
เขาเจ้าสิไปยิงกระป๋อมกันเนี่ยอยู่ในป่าในหลืบ
ของ โรงเรียนเอกชน
เออ
อ้าวขวดน้ำขอเอาตั้งไว้หลังกระต่ายลืม ห่ามเอ้ย สองขวด
คือเฮ็ดบ่ทันได้พอ3 ปีคือสิมาโยกอีกทางถนนก็ได้ หอมก็ลงแต่ถนนเบิดเอ้ย
บ่เห็นเปิดร้านขายของ ใส่พวกกาทางก็สิได้ขายดีขึ้นน่ะ
นี่ก็ลงปูน
ไอ้งอม
อ๋อลงปูน2-3ลงแล้วผ่านมัน
นี่ลงปูนทงเตะ เงินขายหมดวันฉันรอหรอวะ
ปวดขา
มันแต่ขายให้มันสิหมุนคือเก่า
เป็นหยัง
เขาเจ้า
ลงปูน
อันสั่งปูนกะสั่งปูนมาทุ่งแต่
ร้านเก่านั่นบ่
เออร้านที่ผ่านมา เฮ็ดเฮ็ดสร้างก็ปูนมันทุ่ง สะดวกใส่ก็สั่งหั่นแหละ
มันดงนางออก
ทุ่งแต่
อันนี้ทงนางออกบ่เนี่ย
ทุ่งแต่
ทุ่งแต่
แซมรู้สึกว่า บ่ได้เป่าน้ำไผเด้
อ้าวบ่เปล่าตัว
สโลว์ไลฟ์ไปแบบซิวๆ
ว่า
เดี๋ยวฟ้าวบอกพร้าวเผาเอา
เส้นทางอันมันต่างๆพุ่น บ่ ก็ดีกว่าเส้นนี้บ่ค่อยดีมันฝุ่นหลาย
อืม
เส้นนั้นดีกว่า เส้นเจ้าเสด็จเนาะเส้นนั้น
ถ้าบ่มีธุระอั่นเข้ามาทางพี่เขาบ่มาทางพี่
ถ้าบ่มีคนโดยสารเส้น หันบ่มีคนโดยสารรถอัน มุกดาหารเขาจะแล่นเส้นพุ่นเด้หันบ่มีคนลง
เออ
เขาจะแล่นเส้น เจ้าเสด็จ
เอาแม่ตั้งแต่รถโรงพยาบาลนั่นบ่เขาเจ้าไปส่งคนแล้วเขาเจ้าบ่กลับเส้นนี้เด้เขาเจ้ากลับเส้นพุ่น
มันฝุ่นหลายเส้น
ทางพุ่นมันสะดวก
นี่หยังมาเฮ็ดถนนใหม่พี่บ้าเฮ็ดบ่ได้พอ3 ปี สิหางบให้แต่บริษัทก่อสร้าง พอ3 ปีไปตุ้ยมันเฮ็ดบ่ได้พอเดะป้าว่า
เฮ็ดหลายคู่ปี
เออ
ปีกายก็เฮ็ด ปีนี้ก็มาเฮ็ดอีก
แต่ว่าปีนี้คือจากในเมืองมาเลยเด้
ปีนี้เนี่ย
เอาฮอดอั่น
ปีนี้ขั้วทางถนนนอกวัด
ฮอดบ้านหนองบัวบ่ หรือฮอดโขงยาวฮอดโขงยาว
ซั้นก็คือบ่เฮ็ดเส้นเจ้าเสด็จโลด
ฮอดโขงยาวอยู่เนี่ยบ้านหนองบัวเขาขั้วเบิดแล้วตุ้ย
จักแล้ว
เจ๊น้อยเว้า
แต่ว่าบ่ฮอดกุดชุม
น้องบัวบาน อิหยังมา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 
ทางบ้านหนองบัวเขาก็ขั้วเบิดแล้วที่เพื่อนมาสั่นแล้วบอกเราไปซื้อซีนก็พี่ติ๋ม
ก็สิแม่นเท่านั้นแหล้วข้อยบ่ได้ไปเส้นพุ้นเนาะ
น้อยแง่วะ
ก็บ่เห็น
น้อยแง่วะ
เออ
เออ
ขยายก็ดีแล้ววะข้อยว่า ให้มันเป็นเลนไผเลนมัน เข้าสองออกสองเหอะ
ซั้นก็คือบ่ขัวตรงกลางให้มันมีเกาะกลางถนนโลดซั้นน่ะ ได้ปลูกต้นไม้
ถ้าเขาสิเฮ็ดเกาะ เขาเฮ็ดเกาะอั่น คือทางไปราศีแล้วข้อยว่า คือทางไปศรีสะเกษเลย
ทางนั้นสะดวกอันนี้สบาย ถนนหลักถนนทางเจ้าเสด็จเส้นใหญ่เนี่ยเราว่าสะดวกกว่านี้ เนี่ยฝุ่นหลายเว้ย
ติ โตโยต้ารุ่นใหม่
คันนี้บ่
เออ
รถกูไม่ระดับเลย ย่างให้หมดเสียเหลือง
ซื้อของโลตัสจ้าพี่น้อง เปิดแล้ว เปิดไปเตย
อันใด ธนาคารบ่
โทร รถ
นะ